ตื่นเต้นไม่ได้ไลฟ์นานมาก สวัสดีครับน้องโต๊ด โห สวัสดีนะครับ อ้าววรสวรสพี่ต้องสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เคนนี่ เฮ้ยไอ้กลิ่นไอ้กลิ่นโอ้โหคนดูเยอะเลยเขินเลยเนี่ย โอ้ สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีน้องแบงค์นะครับคิดถึงสิครับ สวัสดีนะครับทุกคนพี่ไก่สวัสดีครับ ก็ ไม่มีอะไรวันนี้ก็จะมาบอกว่าครบหนึ่งล้านแล้วขอบคุณทุกคนมากๆอันนี้อันนี้พูดจริงๆพูดจากใจก่อนเลยละกัน ว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดแล้วก็แบบขอบคุณที่แบบคอย support กันมาตลอดคือเอาจริงๆมันมีความหมายมากๆแล้วก็ มันคือกำลังใจในการ ที่ เราทำงานอยู่ทุกวันนี้จริงๆก็ อยากจะบอก คือคือบอกตลอดแหละแต่ว่าก็อาจจะไม่มีโอกาสได้บอกแบบนี้เนาะก็เปลี่ยนบรรยากาศมาไลฟ์บ้าง นะครับ สวัสดีนะครับทุกคน ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ยังมีแฮชแท็กนะครับเข้ามาเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแฮชแท็ก หนึ่ง เอ็ม keep up forward นะฮะ ก็อย่าลืมมา เล่นกันเดี๋ยวเข้าไปดูเขินเขินครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ พี่ก้าวนี่ไม่รู้ว่าเติมเน็ตหรือยังนะฮะ เห็น active ตอนเช้าตอนนี้อาจจะไม่ได้ active ใส่เสื้อโค้ทอยู่บ้านให้ดูหน่อยนี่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 แจ็คเก็ตใส่แจ็คเก็ตใส่แจ็คเก็ต <laughs> อ่ะก็ ไหนๆไลฟ์นี้เนี่ยเราก็จะมา มีของแจกครับผมมีของแจกครับ <laughs> มีของแจกนะครับพี่ไมค์ ไลฟ์นี้นะฮะเราก็จะมา spoil กันนิดนึง ในในกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณก่อนขอขอบคุณจริงๆนะครับหนึ่งล้านแล้วขอบคุณมากๆนะครับ พี่ต้องต้องมาถ่ายรูปให้ผมแล้วล่ะหนึ่งล้านเนี่ย <laughs> เขินเขินสิ นะฮะก็ เออ เราจะมา spoil กันนะครับผม กับโปรเจกต์ต่อไปก็คือโปรเจกต์ photobook นี่โดนพี่จัดตีนะ <laughs> โปรเจกต์ photobook นะครับ บอกเลยว่าคือคือตอนนี้มันมีไอเดียอยู่ในหัว แต่ว่าไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะ ทำออกมาได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเอาเอาเป็นว่า จะทำให้เหมือนเราได้นั่งคุยกันแบบนี้ เลยก็ว่าได้ เออ spoil เขิน นะก็ ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้พอละเดี๋ยวพี่จัดตีนะครับผมก็มีทีมงานคุณภาพมาคอยช่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ก็มีทั้งดีไซเนอร์ มากมายดีไซเนอร์ก็ ก็มีทั้ง Illustrator Designer แล้วก็มีทั้ง Costume Designer อุ้ยมีเยอะมากมีพี่การมาถ่ายให้ เฮ้ยใครเขียนว่าใครอยู่ข้างหลังคุณอ่ะเอ้ยหลอนเลยนะเนี่ยไม่มี ไม่มี อย่าแกล้งกันกลัวอยู่ นะก็ ประมาณนี้แล้วก็ช่วงนี้ก็อยากให้อันนี้อันนี้พูดจริงๆว่าอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีนะครับก็ คือยิ่งช่วงนี้มันก็สถานการณ์แบบนี้เนาะก็อยากให้ทุกคนแบบ ดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ ไม่ใช่แค่ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างเราด้วยนะครับผมแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อคนรอบข้างต่อสังคมด้วยนะครับอันนี้พูดจากใจเลยนะเพราะว่าเพราะว่า สถานการณ์มันก็ โหดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่า เราจะได้ฉีดวัคซีนมีคุณภาพเมื่อไหร่เนาะก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ถ้าการบริหารจัดการมันยัง ขนาดนี้อยู่ก็นะ <laughs> แต่ก็ สู้ๆนะครับผมผมเชื่อว่าเราจะผ่านไปได้ด้วยกันเนาะ ก็ เนี่ยเนี่ยมีแต่คนแท็กไอ้ก้าวก็ ไอ้ก้าวไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเติมเน็ตหรือยังนะครับก็อยากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะครับอยู่บ้านนะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรก็อย่าอย่าเพิ่งออกไปไหนเลยนะครับ อืมพูดถึง กิจกรรมสักนิดหนึ่งแล้วกันว่า ช่วงนี้อยู่บ้านก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยตื่นมาแล้วก็ กิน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 แล้วก็วิดพื้นประมาณห้าทีแล้วก็กินต่อ นะครับ ก็ เออจริงๆอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันจริงๆนะช่วงนี้ก็ ดูเดือดเนาะเออมันมันดูเดือดจริงๆเขินนะนั่งคุยคนเดียวอ่ะ มีใครอยากพิมพ์อะไรไหมพิมพ์เข้ามาได้ส่วน photobook เนี่ยบอกเลยว่า เดือดเดือดเลยนะฮะ คิดถึงทุกคนนะครับก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในเร็ววันเนาะ ก็หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ต่อดูจากตัวเลขแล้วก็กับรัฐบาลของไทยแล้วก็นะ <laughs> ก็นะอยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็เหนื่อยๆกันนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะผ่านไปด้วยกันเนาะ ก็มาฉลองหนึ่งล้านกับทุกคน แบบ social distancing <laughs> โอ้ยเขิน <laughs> สวัสดีนะครับคุณบอย นะฮะ ไอ้พูดถึง งั้นไหนๆก็พูดถึง สิ่งเหล่านี้แล้วก็ฝาก international fans ก็เอ้ยพี่จัดดูอยู่ครับ อย่าบอกนะครับ สปอยไปนิดเดียว สปอยไปนิดเดียวนะครับ <laughs> ก็ uh, to you guys international fans uh, we have reached one million yay Thank, thank, thanks a lot for you guys. Thanks for all your supports, and it's really means a lot to me. Like, every time I'm down or or I'm tired or exhausted, you guys are the main source of energy for me. So thank you very much. And the situations now, like the pandemic situation is so intense, right? So I hope you guys stay safe and take good care of yourself, take good care of your health, and I hope you guys can stay happy, and I hope we wish and wish that we could meet up soon, like very soon, even earlier, right? So you guys stay safe, and and I hope this situations will get past soon. Everything will be better. Thank you very much. ก็ เขินอะ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำอะไร นะก็ ยังไงก็อยากฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองเนาะแบบดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ครับ ไม่มีอะไรเลยเหมือนเหมือนเหมือนมานั่งยิ้มให้ทุกคนดู <laughs> แล้วก็สำหรับ TikTok เนี่ยก็ ถ้าใครมีอะไรเสนออยากให้ผมทำก็ส่งกันเข้ามาได้ ส่งมาให้ที่จัดก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามานั่งดูว่าทำวันไหนดีแต่ก็ยังเขินอยู่นะยังไม่ชินนะ TikTok เนี่ย <laughs> ก็ยังไงขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมฉลองกันก็ครบหนึ่งล้านแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า ดีใจที่เราได้โคจรมาพบกันไม่ว่าเราจะเจอกันเมื่อไหร่ก็ตาม ก็ ไม่ว่าจะเจอกันตั้งแต่แรกหรือว่าจะเจอกันตรงไหนจุดไหนของชีวิตก็ตามแล้วก็ ต่อจากนี้ไปก็จะได้เดินต่อไปด้วยกัน พร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เต้นให้ดูเลยเหรอ เต้นให้ดูเลยเหรอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวมีเต้นไก่ก้าวด้วยเดี๋ยวรอดูนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน Thank you very much and ผู้จัดการน้องอัพหล่อมากได้ข่าวมาโอ้โห หล่อจริงๆคนนี้คือดาราของดารานะครับผมก็ สุดยอดเอ๊ะไหนลองดูสิ ไหน ไหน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  ก็ ก็อย่าลืมนะครับทุกคนขอให้ stay safe นะครับแล้วก็ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับผม กินน้ำเยอะๆนี่กินน้ำเยอะๆนี่เรื่องจริงแล้วก็ กินพวกวิตามินกินอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเป็นห่วงนะครับ สอนพี่ก้าวเต้นไม่ได้ครับพี่ตะพี่ก้าวเป็นคนสอนผมเต้นนะครับลองดูนะครับสวัสดีคุณเบส เอ็น เค นะครับ อยู่ไหนอะหาไม่เจอแล้วอะไปไหนแล้วอะ สวัสดีคุณเบสนะครับ สวัสดีคุณเบสนะครับผมยังนั่งฟังไลฟ์คุณเล่นกีตาร์ร้องเพลงอยู่เลยนะครับ อ่าระวังช่วงนี้ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับผม ไงก็ ส่งกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันเหมือนที่ทุกคนเคยส่งมาให้กันละกันเนาะ ก็สู้ๆนะครับทุกคน ขอบคุณมากๆวันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆครับผมขอบคุณครับ Thank you very much นะฮะ มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ก้าวอีกไหมก็ ก็ขึ้นอยู่กับแรงผลักดันจากทุกคนเพราะว่าถ้าทุกคนผลักดันเราก็จะเอาไปนำเสนอ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ มากๆนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ รอบหน้านะครับ เอา number nine อยู่เหรออยู่ไหนอะมาดีมาดี ส่งไปเชิญก่อน number nine จบ session คุยคนเดียว ถ้ามันเข้ามานะ ถ้ามันเข้ามานะ ขอยิ้มแบบ อะไรนะขอยิ้มแบบพันห้าหน่อยครับคือยังไงอะ <laughs> โทร number nine ให้หมดเลยวันนี้ขออะไรให้หมดเลยใครพิมพ์อะไรมาให้หมดเลย ดูพี่อัพได้ทั้งวันแหม อีกสิบนาทีก็เบื่อแล้วเปล่า เพราะผมก็นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อ่ะ คุณก้าวน่าจะยังไม่ได้เติมเน็ตนะครับผมก็ ยังไงก็ ดูแลสุขภาพนะครับพูดภาษาญี่ปุ่นหน่อย อ่าคมบันวะ อ่า โอยาซึมินาไซ นี่นอนเลยพอพูดอย่างอื่นไม่เป็นแล้ว <laughs> ฟิลเตอร์หูกระต่ายไม่มีอะครับถ้าถ้าอยากได้ของอนุญาตให้แคปไปใส่เองได้ นะฮะ โอเคถึงเวลาแล้วล่ะสี่ทุ่มแล้วนะครับผมผมว่าผมจะต้องอาบน้ำแล้ว อ้าวรู้หมดเลยว่ายังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> นะครับก็ยังไงก็สู้ๆนะครับแล้วก็ stay safe นะครับผม ยังไงก็ หวังว่าจะได้เจอกันในเร็ววันเนาะแต่ว่าเขาก็เพิ่งมีประกาศไปนะ <laughs> ว้า นะก็หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนะครับ สู้ๆนะครับทุกคนแล้วก็ to you guys international fans please stay safe and I hope the situations will get better so that we can meet up soon. Thank you very much. 안녕하세요 นะฮะฝันดีนะครับทุกคนมาขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ